อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่แนะนำให้เด็กๆเลยนะคะคือการระบายสีค่ะเพราะว่าการระบายสีนะคะคุณแม่ทำให้น้องๆนะคะฝึกการตัดสินใจค่ะและส่งเสริมพัฒนาการค่ะด้านความคิดสร้างสรรค์นะคะรวมทั้งการพัฒนากล้ามเนื้อนิ้วมือของเด็กๆด้วยนะคะโดยคุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกใช้ค่ะสีที่มีแท่งใหญ่ๆแบบนี้นะคะให้น้องจับถนัดมือนะคะตามแต่ละช่วงวัยค่ะโดยน้องเล็กนะคะเลือกสีแท่งที่ใหญ่หน่อยนะคะแล้วก็สีออกง่ายนะคะเด็กๆจะได้ระบายอย่างสนุกสนานค่ะในน้องที่โตขึ้นนะคะสามารถเลือกสีตามที่น้องชอบได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสีไม้สีน้ำหรือว่าสีเทียนสีชอล์กเจลนะคะการระบายสีนะคะมีประโยชน์มากๆจริงๆเลยนะคะไม่อยากให้เด็กๆพลาดเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่นะคะเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมค่ะส่วนใครที่สนใจนะคะสีชอล์กเจลนะคะสีที่ระบายง่ายหรือว่าสมุดระบายสีนะคะก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ